ไปดี ไปดีกัน ไม่ต่อย ไม่ต่อยบ่ลูกวะ ไม่ต่อย เราไปหาทางเถียงนั่นจ้ะ เจ้าเข้าไปเบิ่งแล้วทางเถียงนั่นน่ะ บ่เห็นดิ บ่ได้จะหา แม่ต่อย วัด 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 แม่ต่อย เอา ในสวนนี่
เอาเก็บก็เห็นกิ่งเดียว
กิ่งเดียว กิ่งเดียว
กิ่งเดียวโคลแล้ว
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด ขี้ไม้เฉียนเฉียนปักได้ฮะ ไปก่อนเนาะละ หมู่ถ่าอยู่ ทิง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  เกิบไปเกิบแปรนะ ถ้ามันกวบหนาลงก็หายากอยู่เด้ แป้งอ่ะ นั่งจับดี นั่งจับดี นั่งจับดี
ป้าไป
ป้าไปเด้อ ป้าไปเด้อ
ไปแล้ว
ต้อยไปหาเกิบให้ป๊าป๊า ต้อยหาเกิบให้ป๊าป๊า
ไป
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเข้าไปหม่องนั่นเนาะ ไม้สิทับนะ มาพี้ มาพี้ไว้ สบายดีป้าลุงหมดสุขุสุข เออ ของอาล่นได้ นั่งเล่นจับดี นั่งเล่นจับดี ของอาแตกได้ อาให้ได้ ฮะ พ่อไปไสลูก
พ่อไปกบ
พ่อไปหากบ เบิ่งแล้วบ่ทั้งหัวเฮือนกันนะ พ่อไปไสลูก
บอบบี้
ไปไส
บอบบี้
บอบบี้ เอ้ย ตา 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 นั่งจับดี นั่งจับดี ผู้นั่ง นั่งเล่นพุ้น ไปใส่เป่าอาไว้ ใส่เป่าอาไว้ ใส่เป่าอาเด้อ อ่านเก่ง เก่ง เก่ง โย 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 เด้อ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  ตกได้ลูกอย่าไปเต้นใกล้ไร โย่โย่รถไฟนะรถไฟนะรถตำรวจไฟนะ นั่นเด้น่ะ นั่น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  นั่นนั่น อันเกิบอันตัวชื่อน้ำเอ้ยแก้วตาละ ตกเลยลูกตกเลยมานั่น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  พูนพูนลูกสาวพูนพูนพูน เราไม่ได้เบิ่งคลิปอีสานเบิ่งแต่คลิปเพิ่นพอด ก็พ่อเพิ่น
ไปลูกไป ไปพ่อไปแล้วไป
บายบายไว้บายบายไว้ จุ๊บกันจุ๊บกัน จุ๊บกัน จุ๊บป้าปาก่อน
มา
เออ พี่แต่ป้าปาและจุ๊บ ต้นพักโฮมป้าจอยนี่ แล้ว ปุ้ย ปุ้ยปุ้ย แล้วเกิดมาปุ้ย ปุ้ยปุ้ยปุ้ย ปุ้ยฮักเกิบปุ้ยฮักเกิบ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด เฮ็ดกระซามเฮ็ดทั้งกระซาม เฮ็ดยังนะจะเอากระซามไปกวบอีปุยนะ มันไปแล้วไม่ต้องกวบมัน อ๋อ เอาเท่ๆนี่ ห่อนเท่ๆ
เห็นกินอยู่เรื่องนี้เก็บเถิงพอในลูก
อย่าออกไปแดดลูกอย่าออกไปแดด วัดนะ
เลี้ยงมา
ตึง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  เฮ็ดได้จะพอดก็พอจะ ชัวร์ เฮ้ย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  ตึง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 ชัวร์ตึงตึงตึงอ่ะฟอนฟอน ตึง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 ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่เกิดป่าป่า เต็ง
แดง
แดง
แดงแดงแดง
แดงแดงแดง แดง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 
แดงแดง
แดงแดง
แม่แม่
แม่แม่
เอาป่า
ป้าป้าไปใช้
แม่แม่
แม่แม่ไปใช้
เด็ด
ป้าป้า ป้าป้าไปใช้
อาจารย์จะตก
อ๋อท้องฝนตก <laughs> ป้าไปหาเกิบไปหาเกิบพ่อบุญปะ
ไปใส่เกิบลูกไป
ใส่เกิบไป ช่างช่าง ช่างช่าง โอ้ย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  แสบท้องเลย
เจ็บต้อง
กินข้าวกับห่อสม แสบท้องครับแล้วก็กินกับมกแลนของเขาให้ เล็บ
ยังแสบที่คุย
โอ้ แสบท้อง
ไปปุยเลยเนี่ย
ปุยอ่ะปุยเอาเกิบปลาไปแล้ว
ปุยเพื่อนตอบปุยกองจ้า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย สวยนะอุ้ยวันนั้น
นั่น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 อย่าเห็นได้ลูก no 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 บอกเอาเกิบไปลูกใส่เกิบที่ห้อนตีนได้ แม่จ้อย ปัดเป็นห้องแม่ก็ห้องอัน ปากจนจิชิกปากน้อยๆนะ
โอ้ยวาสนาข้าวเดียวหาเพลงอีกแล้ว
วัชนาไปใช้ล่ะ วัชนาไปใช้ สร้างเดเลลี่นี่
เมืองลูกกันอาลูก
ไปเบิ่งดูเบิ่งดูเขาเบิ่งเฮือนนาลูก
อามันก็อยากอยู่ลื้อเนาะออกมาตากเลย
โอ้ย ไปสิชักอยู่ อาจารย์ยกมาได้ มีแต่ขี้ฝุ่นเก็บขี้ฝุ่นเลย
เจ้าอยู่น้ำอาลูกไป
มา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 โยนน้ำอามาลูกมา
แม่จะไปช่องมึงน้ำ
ป้าป้าป้าอาอาพระอุ้มบันนี่บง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 อ๋อบงกินอันนี้เบิดเบิ่งแน่เบิ่งแน่
บ้องกินบด
อ๋อ บงเขียวนี่ กินกอกอันนี้เบิดเลย
กล้องบด
เบิดเลย เอาห้องได้ไหม ห้องแล้วเห็นยัง
จะไหนก็ต้นไม้เลย
ไม่ต่อย มันเปื้อนลูกบ่ลงบ่ลงนี่เบิ่งแน่กกมากอกนี่ไม่ต่อยได้กกมากอกได้นี่
มามา
เครื่องหมักน็อต
มึง
เครื่องน็อตนะแม่เด้อ
แต่เพื่อนเขานี่ยังบ่ได้ขับ
ลองเข่าเบิ่งดูค่ะเข่าเบิ่ง ฮะ
มัน
เห็ดยังนะบานบานมันเหี่ยวเลย
มันเหี่ยว
เออมันขี้ลายเลย
ง่าย ง่ายมัน
ใส่เกิบไว้ลูกไว้
ง่ายมัน
อ่ะ
ง่ายมัน
ใส่เกิบน้อยนี่
ง่ายมัน
เกิบน้อยงามนี่ อันเด ใส่ดอกใส่ ใส่ดอก มันหลวมนะเนาะใส่ใส่ ใส่ทั้งนี้มันหลวมมามันถอดออกโอ้ยฉัดนังวะ เออเบิ่งเบิ่งอายฉันหน่อย อ้าวโอเค หา ใส่ถือข้างเลย
โอ้ย
<laughs> พวกนี้กางเกงเกาะไม่จอยนะ เอาใส่มันถือข้างกว่านะ อ๋อเนาะ ไปเลาะบังเกิบ เลาะบังเกิบให้ป๊าป๊า เฮามาทางนี้ลูกเฮามาทางนี้เออย่างไปทางนี้เฮา เข่าบ่ได้ได้เฮานะ
เก่าได้
อืม
เก่า
ฮะ หายมันหายมัน เจ้านายเขาจะเอาเธอไปอยู่เมืองเวียดแล้ว เนาะลูกเนาะ เอาไอ้ปุยไปอยู่เมืองเวียดบ่ ไปบ่เนาะ ปุยไปอยู่เมืองเวียดบ่ดอกลูก เอาไปอยู่เมืองเวียดเท่าไร ปุยนี่ มาพี่มาพี่มาทางนี้ลูก มาทางนี้ทางนี้ หาทางนี้ไว้ เกิดปลาปลาได้ เกิดปลาปลาหายได้ มาทางนี้วันนี้ลูก ไปนะ มาไว้ ปุยขโมยเกิบปลาปลาไปแล้ว ปุยนี่ ดื้อดิปุยนี่ ปุยขี้ดื้อเนาะลูกเนาะ ปุยดื้อบ่ ปุยดื้อนี่ บอกเข้าไปน้ำมาเด้อ ปุยดื้อ ปุยเอาเกิบปลาปลาไปไว้ใช้ ฮะ เนาะลูกเนาะ ไปไปผู้ไป เมื่อเฮือนเอาไป เออ ผู้ โอ้ยปุยดื้อดิ หูกบบ่นี่ ปุยขี้ดื้อนี่ ปุยเอาเกิบปลาปลาไปนี่ มาพี่ลูกมาพี่ เขาเบิ่งในเฮือนอาปะ ไป ทิมใหม่นะทิมใหม่นะ เออ ไป มา มาเบิ่ง
ปีเดือนนะ
มายัง ไป ไปนะเออย่านนะไปซะบ่เข้าก็ย่านซะไปเนาะ
ปีเดือนนะ
ย่านปีเพื่อนอาโอ้ย งามเพิ่น ไปไปมาพี่บ้งได้อยู่หันนะ บ้ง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  ย่านไหน ย่านบ้งไหน เฮ็ดหยังนะ ไปไปไป อยากเบิ่งเป็ดบ่อีหลายอยากเบิ่งเป็ดบ่ อาอุ้มมาเถอะ โอ้จ้าเจ้าขี้ดื้อเพิ่น ไปขอหาเกิดปลาปลาปลามามามาอาสิพาเข่ามา ลงมาก่อนอาสิอุ้ม ฮึบ เฮ้ย ปุ้ย ห้องปุ้ยก่อน เข้าไปก็หาตกน้ำค่ะ บ่ย่านบ่น้ำ ปุ้ย หาเกิบปลาปลามาเลยปุ้ย นี่ปุ้ยมาเลย บอกปุ้ยดิ หาเกิบปลาปลามาแม่ ฮะ อยากเบิ่งกล้ามนี่ บ่ เบิ่งกล้าม ฮะ เกือบยังนะ เกือบยังนะ ฮะ เฮ้ย ใช่ ให้เกิดป๊าป๊าบัด เกิดป๊าป๊าอยู่ไส ฮะ เมียงลูก จะลงหนองน้ำนะ บ่ลงไหน ลงไหน เกือบยังจะเกือบให้นะ เห็นบ่เห็นบ่เป็ดเฮ้ยเป็ดมาเร็วเป็ดเฮ้ยเบิ่งว่าอีปุ๋ยมันย่านเป็ดอีปุ๋ยย่านเป็ด
ปุยแดงนั่นเป็ด
เออปุ๋ยย่านเป็ดแล้ว สัวแห้งปุ๋ยนั่น นั่น
นั่น
หัวห้อง
หัวโน่
อืม
มัวมาก
งัวบาดบ่
มัว
บ่แม่นงัวอาอาบ่มีงัว อามีแต่ตัวกับหัวใจ เมียง เมียงลูก อามุง อามุง
มุง
อามุง จอยเบิ่งดูเกิบอันผู้ในน้ำนี่เกิบไผวะ เอาแม่จอยแม่จอยตกหนองน้ำ
เอาขึ้นให้ปุยครับ
ยอดมีแนวคาบติ
แล้วนี่ยังไม่ได้เบิ่งในห้องเลยเนาะ
ยัง
เมื่อยได้จำไปฮอดก็ได้
ลองดูค่ะ
หน้าแถวนั้นกับบุ้งบุ้งบึงง่างอยู่หับบ่มี เกิดบุ้งบุ้งบึงง่างอยู่
บ่มีเกิบ เลาะไปเบิ่งผู้ทางน่ะ เลาะไปฮอดผู้เกี่ยวมาเถียงน้อยนี่ลองเบิ่ง
ไป
ยัง
ปุ่น
ไปพูดต้นน้ำนี่
ตัวน้ำ
ว้ายต้นน้ำก็เปียกตัว ไปเอากระเป๋าอาก่อนไปกระเป๋าอาอยู่ตูบน้อยผู้
อาดับจุนอานุ่น
ฮะ
จุอาจุน
เดี๋ยวอาสิพาเจ้าตกนี่ ตกตุ้ยนี่
จุยอะไร
ฮะ
จุยอะไร
เออ ไปเอาอันนั้นก่อนเนาะเอากระเป๋าอาก่อนเนาะ
อาไป เปล่านะ
กระเป๋าอาอยู่ปุ่น
อาปุ่น
เป๋าอา เป๋าอาอยู่เถียงน้อยผู้ ตูบน้อยผู้
อาไปจุนะ
เจ้าใช้อาอุ้มไปสิบ่
อาอุ้ม
ถามแม่จอยอยู่ตูบน้อยเนาะ
นะนะ
ฮ้อนเนาะ
นะนะ
ฮ้อนเนาะ
นั่นนะ
ฮ้อนแห้งเนาะ
นั่นนะนะ
อ่ะขึ้นก่อนนี่ อ่ะขึ้นค่ะ อาสิขึ้น ไป เอาอาจับขึ้นก่อน
เจ้า เจ้า
อันนี้ โอเค ว้ายเย็นแน่วันนี้ มาแพ้นะ แพ้อามาอาเช็ดหนามา โอ้นกมันบินลงแล้วเย็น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 บัดนี้ โอ้เย็นเด้เย็นเด้ อาสิไปตากผ้าก่อนสักหน่อย เอามาแพ้นะมาให้อาเช็ดหนาเนี่ย เหืออาแตกแล้วเนี่ย เห็นบ่เกิบพอบุญนะ เห็นบ่เกิบป้าปานะ ฮะ ป้าปาไปใช้ ป้าปาไปใช้ลูก ป้าปาหาเงิน
ปาเงิน
หาเงินเฮ็ดหยัง
เงิน
แม่มไผ
เงิน
แม่มไผลูก หาเงินซื้อแม่มแม่มไผเด้ แม่มวาดบ่ แม่มวาดบ่หรือแม่มอาบ่ แม่มอาบ่ แม่มาบ่ลูก เบิ่งเนี่ยนะเพิ่นเฮ็ดหยังนะ เพิ่นปลูกข้าวบ่นะ เพิ่นปลูกข้าวนะ เห็นบ่เพิ่นปลูกข้าวเห็นบ่ลูก เห็นบ่ เอามาแพร่มาให้อาเนี่ยอาสิเช็ดเหือนี่ฮ้อนเด้อา มา จับให้อาเนี่ย no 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 ว้าย ฮ้อน ผู้แขกมาเลย เอามาอาป้นให้มาอาป้นให้เบิ่งอาป้นให้ มาอาสิป้นให้ ป้นบ่เกิบนะ อี ฟ้อนเด้อฟ้อนในใดฟ้อนฟ้อนกับป้าป้าฟ้อนในใด เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาเกต โอ้ยมายืมรถ แล้วก็
โอ้
บ่เห็นจ้อยเกือบลุงบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเอาหมั่นใจแล้วอ่ะ
จักคู่ใดคู่ใดสิ วันนี้แขกมาแต่ว่า โอเคปาลุงเลยคลิปนี้เขากะสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง
มาหาแต่เกิด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อ
จะถอดก็ได้ขนาดป้า
ถอดแล้ว ไปแล้วว่าสบายดีลูกสบายดีป้าลุงได้อลูก คนงามของอา
แกงใช่
คนงามของอา เพิ่นไงเพิ่นนำเขานะ เพิ่นนำบ่หรือเพิ่นผูกนะ ว่า
ปลูกเขา
ไปมานะลูก
ที่ปลูกเขามันแท้
โอ้ แดดครับ
ผู้นี่เราบ้านทั้งนั้นเฮ้ยได้บักกะลายตาหนึ่งมาแต่เราบุก
บ่
เหมือนเราวานทั้งนั้นจนพ่อก็ได้ งามจ้ะ เอาไปเมืองงุ่มง่างได้เกือบนะบลืด
บ่
บ่แม่น
มันเกิดมานั่นติ โอ้นาบ่าเตียงเพิ่นไถว่านได้นี่วันนี้ เบิ่งผู้สองคันรถไถผู้
แล้ววานก่อนแม่กันเนาะยังบ่นั่นอยู่นาน
เบิ่ง
นะหน้าแม่กันเนาะเขียว ไล่ได้งัว
ซุ่มมาไกลกัน
บ้านเขาพัน11มันหอม
ซุ่มมาไกลแล้วก็บ่เห็นเลยผู้ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย